สวัสดีพี่ๆนะนะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ออกหมายเช่นเคยนะครับ ก็มากับสายแม่น้ำคลองเลยนะครับวันนี้ครับ ก็มียายนะครับนั่งตกปลานะซึ่งเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่น่าภูมิใจมากเลยนะฮะ ซึ่งหาดูยากนะครับ ภาพแบบนี้นะครับ นานๆก็จะเห็นชาวบ้านเนาะมา ครับนั่งครับท่านก็อายุเยอะนะ เจ็ดสิบกว่าแล้วมั้งครับเนาะยายเนาะ ยายก็เจ็ดสิบกว่าแล้วก็ ถือว่ายายขยันมากนะครับ ขยันมากๆเลยนะ ครับผมพี่นะครับผมก็ จะลองเดินเลาะดูไปเรื่อยๆเนาะว่า จะเจอตัวไหมเนาะพี่นะเนาะตรงนี้ก็เป็นสายคลองธรรมชาติซึ่งเราก็ไม่มั่นใจเนาะพี่นะเนาะ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ ได้เข้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับแล้วก็ได้เข้ามาพูดคุยนะครับพี่นะครับ เห็นนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมไปเลยฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวลองรอลุ้นดูว่ามันสิหมาเนาะก่อนเนาะพี่พี่นะพี่นานาเนาะ <laughs> ยายเนาะ <laughs> ขอบคุณยายมากนะครับที่เข้ากองนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ มาถึงปั๊บขึ้นเลยนะพี่นะนี่ โอ้โห ขึ้นปืนก่อนไหม ยังไม่มีได้หนึ่งสองสาม สามตัว หนึ่งสองสามสามตัว
กาแบบให้น็อกเลยครับพี่นะ เสียงจะได้ไม่ดังนะ กาแบบให้น็อกเลยครับ สองโลได้ครับ อันนี้นะครับกลางกระบาลนะ เอาแบบน็อกเลยครับแล้วก็ลุยต่อนะเพราะตัวไม่ใหญ่มากเนาะรอแล้วไม่เจอตัวใหญ่แล้วพี่นะครับ มาลุยต่อพี่นะครับ เดี๋ยวลุยเดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะ ผมผมว่ามันยังเล็กอยู่ครับ ยังเล็กอยู่ น่าจะประมาณแค่โลเดียวครับ ผมว่าผมไม่ยิงหรอกครับ ผมน่าจะพอแค่นี้นะครับพี่นะ นั่งมานานนะ เกือบชั่วโมงครับไม่เห็นเลยครับ ผมขอลงไปข้างล่างเลยกันนะ นี่เลยครับพี่นะครับ กับผลงานของผมนะครับ นี่ครับ น่าจะเกือบสองโลได้ครับตัวนี้ครับ อย่างน้อยโลครึ่งครับ ผมเห็นมันโผล่หลายรอบเนี่ย มันก็มาคู่มันครับผมตัดสินใจไม่ได้นะว่าผม จะยิงตัวไหนเนาะ เพราะผมนั่งนานมากนะพี่นะครับ น่าจะเกือบชั่วโมงครับไม่เห็นตัวใหญ่เลยฮะ ผมก็เลยเลือกเป็นไอ้สองตัวนี้เนาะ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมียครับพี่นะครับตัวเมีย ก็ไซส์ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับตัวนี้ครับ ใหญ่อยู่ฮะ มันโผล่มาเรื่อยๆแบบนี้เนาะ ผมก็เลยกะว่าผมจะยิงให้น็อกแล้วก็ผมก็จะยิงต่อ นั่งเฝ้าต่อนะครับก็ตัวมันไม่ใหญ่มากเนาะประมาณโลกว่าเกือบสองโลเนาะ ผมก็เลยว่าผมจะยิงแล้วก็ ยิงแบบคือแบบไม่ให้เขาวิ่งเสียงดังเลยครับเพื่อ ที่จะ รักษาระดับเสียงไว้แล้วก็เผื่อตัวอื่นจะได้เข้ามาเนาะ ผมก็เล็งนี่เลยฮะใส่กระบาลเขาเลยครับ นี่ฮะตรงนี้นะพี่นะครับนี่ ปุ๊บทีเดียวน็อกเลยฮะ เอาผมน็อกเลยแต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่นะผมจะไม่กล้ายิงครับเพราะผมผมกลัวไม่ทะลุนะ เป็นรุ่นใหญ่นะผมจะเลือกยิงช่วงสันหลังนะครับ ช่วงสันหลังเนี่ยครับ <sighs> ก็ได้แต้มหนึ่งนะครับพี่นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วครับแล้ว ผมก็นั่งนานนะครับน่าจะมาครึ่งชั่วโมงให้หลังครับเหมือนปลามันตื่นเนาะ ก็โผล่มาอีกสองตัวไซส์น่าจะประมาณโลหนึ่งโลสองครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งโลแน่นอนครับ ผมก็เลยว่า ผมไม่ยิงดีกว่า ไว้เรายิงเข้าหลังดีกว่าครับเพราะว่าผมก็ได้หนึ่งแต้มแล้วเนาะ ถ้ามันตัวเท่ากันเนี่ยนะผมก็จะยิงอยู่แต่ว่ามันตัวเล็กกว่าเนาะซึ่งผมก็ไม่จับ ถ้าเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็เลยว่าถ้างั้นก็ได้หนึ่งแต้มแล้วก็เอาแค่นี้แหละถ้ามีตัวใหญ่อย่างนี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ผมก็จะยิง เพื่อได้สองแต้มได้กลับบ้านเนาะแต่ว่า ในเมื่อมันไม่ได้ละ <laughs> ก็เอาแค่นี้ครับพี่นะครับยังไง ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนาๆทุกท่านเลยนะครับที่ได้เข้ามาชมช่องของผมนะครับหนุ่มม้งนะครับ เสิดหนุ่มชาวดอยนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับที่ ได้มารับชมช่องของหนุ่มม้งเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ไงผมขอเคลียร์อุปกรณ์เลยด้วยกันนะครับพี่นะครับ ครับผมพี่นะครับ แล้วผมก็เคลียร์ข้าวของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว ก็ได้ปลาแรดครับไซส์โลครึ่งครับผม ก็ได้ฝากลูกเมียนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอกลับบ้านนะครับ ยายตกกินไหมครับยาย
ตกกิน
<laughs> ได้สักตัวยัง
ยังไม่ได้สักตัวเลย
โอ้ยังไม่ได้เลยบ่
<laughs> ยังไม่ได้สักตัว
โอ้หลายชั่วโมงให้หลังแล้วยายยังไม่ได้เลย
จ้านิดเดียวก็ไปจน
เอายาย
เออ
หัวตัวนี้ให้ยายแล้วกันเนาะ
เราไม่เอาไปบ้าน
ครับเอาให้ยายกินนั่นแหละ
เออไปสาธุเลยจ้า
ครับครับผมขอบคุณครับยาย
อายุมันก็ยืนเด้อเด้อ
ครับ
โอ้ดีแล้วนี่
อืม
<laughs>
ก็ผมก็ไปนั่งเฝ้าอยู่แต่ก็ไม่เห็นเนาะ
นี่
แต่ว่ายายก็ตกไม่กินนะเนาะก็
มันไม่มีสักแมบเดียวเนี่ย
เออไม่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 กลับสักทีเลยใช่ไหม
ไม่ติดกัดสักตัว
เออครับ
สักแมบเดียวโอ้ยคุณพ่อคุณแม่เลยจ้าให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเด้อ
เออ ครับ ครับแล้ว
เจ้า นายคุณเด้อ
ครับยายจะเอาไปทำอะไรกินครับนี่
เอาไปเอ ไปบางทีก็หั่นต้มสดน้ำ
อืม
อยู่ด้วยกันลูกสองคน
โอ
ลูก้ชาย
ลูกชาย
ยังเมียก็ทิ้ง
โอ้โหแล้วใครให้ตังค์ยายใช้เนี่ย
เมียทิ้ง ก็ได้เงินเดือนเจ็ดร้อย
โอ้
จ้ะ
นี่ก็ไม่มีตังค์เลยดิยาย
ลูก มันไม่มีแล้วลูกชายก็เมาเหล้า
อืม
เมียก็ทิ้ง
โอ้ยผมเองก็ไม่ได้พกตังค์เลยยาย
อ่าไม่เป็นไรเด้อ
เอานี่ยายผมเหลืออยู่นี่ร้อยนึง
จ้ะ เอาโอ้เออหมดนานนะ
เอา ให้ยายแล้วกันเนาะ
เออ
ครับ
ยายก็ไม่มีหรอกให้ทำมาได้กันเนี่ย
เออ
มีตั้งยาทั้งขวดถังปลาร้า
เออลูกหลานก็
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
เมียก็แมวไหนแล้วมีปัญหาก็ เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เนาะเนาะ
เมียก็ทิ้ง ลูกก็มันก็ไม่มีอยากนนทองเลยมันไปมีผัวใหม่
โอ้
ไอ้ผัวขี้เมาลูกชายไอ้ชายไอ้ยายเนี่ยก็ขี้เมาขี้เมา
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ไปแบกข้าวสารก็ให้ แบกแบกเข้านาขึ้นนา
อืม ยายก็อายุเยอะแล้วนี่เนาะ
แปดสิบแล้วเนี่ย
โอ้แปดสิบละ
ก็เดินไปไม่ได้ได้ก็ผึ่งสองคนก็ไป
ครับ
ลงจากประคันนี่
แล้วก็ มากันสองคนใช่ไหม
เขามีคนอยู่
อ๋อ
บ้านเขาไปเขาก็ทุก ใจอยู่เนี่ยลงบ้าน
ก็ไม่เป็นไรยายเอ้ยสู้ชีวิตไปเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
ครับผมยังไงผมก็กลับแล้วครับยายสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าให้โชคมันผมยืนเด้อลูกเด้อ
ครับผม ครับ
เออ โอ้ยมาโชคดีที่แท้เนี่ย โดนได้ก็ไม่เอาไปปิ้งกินเนาะ
ครับ ครับผมพี่ๆนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับก็ขากลับผมนะครับ ยายแกก็ยังนั่งตกปลาที่เดิมนะครับซึ่งมันก็ร้อนเนาะไม่ใช่ไม่ร้อนนะร้อนมากเลยครับ ก็ผมเดินมาถึงก็ ผมก็ถามยายนะว่า ได้ปลาบ้างไหมเนาะแกก็บอกแกยังไม่ได้เลย ปลาไม่ตอดไม่กัดอะไรเลย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า แกก็อายุเยอะเนาะก็สงสารแกเนาะผมก็เลยเอาปลาตัวที่ผมได้เนี่ยครับประมาณโลกว่าๆครับ ผมก็เลยให้แกไปครับ ก็รู้สึกดีใจนะ รู้สึกดีใจกับผมเพราะว่ายังไงเราก็มีกินอยู่แล้วเนาะพอเรามาเจอแกก็ คือเป็นภาพที่ เราเองก็รู้สึกแบบ เขาอายุเยอะแล้วเนาะไม่อยากเขามาอยู่ตามลำพังแบบนี้เนาะแต่ว่าเราก็ให้เขาไปเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับ และแกก็บอกกับผมว่า แกก็มีลูกชายคนเดียวเนาะ แล้วลูกชายก็ได้เลิกกับทางภรรยาไปแล้วครับพี่นะครับแล้วไม่มีลูกเลยฮะตอนนี้แก ก็ไม่มีหลานนะครับลูกชายแกก็ไปทำงานเนาะกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย แกก็ไม่มีเงินใช้นะแกก็ได้เงิน จากเบี้ยยังชีพคนชราครับเดือนละเจ็ดร้อยบาทพี่นะ แล้วเจ็ดร้อยบาทเนี่ยครับแกประทังชีวิตแกนะ เราก็มีความรู้สึกโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเราแบบ คือผมเองก็ไม่ได้พกตังค์มาเยอะอะไรมากมายพี่พี่นะผมก็พกมาแค่ร้อยเดียว ตั้งใจพกมาซื้อน้ำเนี่ยแหละแต่ว่าผมดีนะผมยังไม่ได้ซื้อเนาะเออเนื่องด้วยผมรีบมาก่อนเนาะพี่นะเนาะ แต่ผมก็ได้ให้แกไปนะครับผมก็มีแค่นี้เนาะ ก็แกก็น่าสงสารนะพี่นะครับซึ่ง แกก็มีลูกชายเพียงแค่คนเดียวเนาะซึ่ง ก็เป็นอย่างที่บอกมาครับ ก็ตอนนี้แกก็มีชีวิตลำบากอะต้องมาประทังชีวิตด้วยการอ่า คือแกมารับจ้างก็มีใครเอาแล้วแกก็เลยมานั่งหาตกปลาได้ปลากระทิงมั่งปลาสร้อยเล็กๆน้อยๆอะไรของแกนั่นแหละครับ เป็นภาพที่น่าสงสารครับแต่ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ได้ทำเต็มที่นะครับในส่วนของผมเนาะ ก็สิ่งที่ผมได้วันนี้นะครับคือผมไม่ได้ปลาเลยนะครับ <laughs> แต่ผมได้สิ่งที่มากกว่าปลานะครับก็คือ อ่าความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่มีต่อ อ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับผมเองก็รู้สึกว่าผม แบบ ดีใจครับผมรู้สึกแบบ ลึกๆข้างในครับรู้สึกแบบดีใจมากครับพี่นะครับ แล้วก็ ผมอาจคลิปนี้ก็ผมอาจจะอ่า อาจจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับพี่นะครับ อาจจะขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้เลยก็ต้องรอดูว่าคลิปหน้าผมจะไปทางไหนเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ ได้เข้ามารับชมช่องเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับ แล้วได้เข้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับถ้าดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับทุกๆท่านนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็อาจจะต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่หน้าครับผม